ในคลิปนี้ผมจะโทรไปหา callcenter นะครับผมเพื่อ อืมยังไงล่ะ เพื่อยืมเน็ต callcenter นะครับมาใช้ในเวลาหนึ่งปีนะครับผมไม่รู้ว่าจะยืมได้หรือเปล่านะครับผม ไปไปโทรหา callcenter กันเลยนะครับผม
A few moments later.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย callcenter รับแล้ว callcenter รับแล้วทุกคน callcenter รับแล้วพอดีว่าผมจะมาขอยืมเน็ต callcenter ใช้เวลาประมาณหนึ่งปีนะครับ ไม่ทราบว่าจะให้ยืมได้ไหมครับ
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
เออเดี๋ยวนะครับผมพูดถึงเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับ
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ตะโกนหาสรรหา ไม่เข้าใจ
โถคุณ callcenter ครับขอเน็ตไปใช้ประมาณหนึ่งปีหน่อยครับ
วันพระใหญ่นะ
จะวันพระใหญ่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะหยุดงานเนี่ยครับ callcenter เออ เร็วๆเนี่ยผมอยากดู YouTube แล้วเนี่ย
ดูธรรมะธรรมโมมังดีดูปรัชญาคำคม วิถีชีวิตปรัชญา ข่มใจข่มกิเลสตัณหา ดูเป็นบ้างหรือเปล่าดูแต่
<laughs> ครับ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  callcenter ครับเอ่อแต่ไม่ทราบว่าจะเปิดเน็ตให้ผมหรือยังครับเนี่ย
จัดมาดิ เอาบัมบัมมันน่ะคือลือน่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว callcenter ไอ้บึ้มบึ้มคือหรือมันหมายความว่าไงเนี่ยฮะผมไม่เข้าใจ
ผมไม่เข้าใจจริงเลย เฮ้ย
เอ่อผมขออนุญาตวางสายคุณ callcenter นะครับผมรู้สึกว่า callcenter จะอาการหนักมากเกินไปแล้วนะก็เท่าที่เห็นนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับคือ callcenter เขาอนุญาตให้ผมนะครับยืมเน็ตของเขาในเวลาหนึ่งปีนะครับผมโอ้ยขอบคุณเด้อ คลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ